ราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเขาก็จะมีการทำให้มันต่อเนื่องด้วยการใช้ ตัว อัลกอริทึมยกตัวอย่างเช่น moving average นะครับ หรือว่า เป็นอัลกอริทึมใดๆก็ตามนะที่ทำให้มันเป็น continuous แทนนะครับ ก็จะทำให้ speed กับ position เนี่ยมันก็จะมีความต่อเนื่องมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเวลามา compare ของกับ comparator ตรงนี้ก่อนเข้า speed controller เนี่ยมันก็จะมีความ smooth นะครับ เพราะฉะนั้น ค่า โอเมก้าตรงนี้ก็คือค่าความเร็วเชิงมุมนะครับ ก็คือตัวเดียวกันตรงนี้นะครับ มันก็จะ smooth ขึ้นนะครับอย่างที่บอก ต่อไปเป็น paper review ที่พูดถึงตัว speed control เทคนิคที่มีแนวโน้มจะเอามาใช้งานเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ จาก Clark and Park Transform นะครับ สุดท้ายเขาก็เอามาเข้าตัว sliding mode นะครับ อันนี้ก็จะ มีเอามาใช้นะครับ ก็ จากตัวนี้ผมไม่ได้เจาะเข้าไปนะครับ ว่า sliding mode ทำงานอย่างไรนะครับ แต่ให้รู้ว่า ถ้าเราต้องการศึกษาทางด้าน การ control speed นะครับ ก็จะ มีอัลกอริทึมแบบนี้นะครับ ที่เอามาใช้งานมี method แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น sliding mode เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีโมเดลpredictive นะครับ ตรงนี้เนาะอันนี้เป็นโมเดล predictive นะครับ ตรงนี้เขาอาจจะละไว้ในฐานที่เข้าใจเนาะจากตัวโมเดลจากตัวกระแส IAIBIC นะครับ สุดท้ายอาจจะมี Clark and Park Transform เข้ามานะครับ เพื่อลดตัว มิตินะครับจาก3เป็น2อย่างนี้นะครับ แล้วก็มี ตรงนี้ก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วนะครับ ก็คือมี speed sensor เข้ามานะครับ แล้วก็มีโมเดลอะไรสักอย่างหนึ่งที่ convert ตำแหน่งนะครับ มาเป็นตัว speed เชิงมุมนะครับ จะเห็นได้ว่า PI นะครับเป็น classical controller เนี่ยก็ยังตามมาอยู่นะครับ ตรงกลางก็จะเป็นโมเดล predictive ซึ่ง ตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับmathematics model ที่ ผู้ออกแบบเนี่ยออกแบบนะครับ สุดท้ายเนี่ยก็จะสามารถ simulation ไม่ว่าจะใน MATLAB หรือว่าอะไรก็ตามนะครับ ที่พิสูจน์ออกมาได้ว่าช่วงในการ control ของมันเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ แต่สุดท้าย ก็ไม่พ้น space vector pulse width modulation นะครับ ที่ไปได้ตัว inverter ครับ Neural network ก็เหมือนกันนะครับ ก็เปลี่ยนอัลกอริทึมตรงกลางนะครับ ตรงหลังนี่ก็เหมือนเดิมเลยครับ ตรง sensing feedback เนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ ตรงไปได้นี่ก็เหมือนเดิม ตรงกลางก็เปลี่ยนอัลกอริทึมไป อันนี้ก็ adaptive fuzzy logic ก็เหมือนกันนะครับ ก็ เข้ามา เข้ามาใช้เยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวตารางสรุปนะครับ อันนี้จะเป็น comparing นะครับ control approach ต่างๆ ตั้งแต่ linear control นะครับ input output feedback linearization predictive นะครับ VSC นะครับ ตัว neural network นะครับ ตัว fuzzy logic ชนิดต่างๆนะครับ ผมอยากมีข้อสังเกตตรงนี้นะครับ ตรง response speed นะครับ efficiency นะครับ ผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับว่า optimal fuzzy logic เนี่ยนะครับกับ adaptive fuzzy logic เนี่ยนะครับ เร็วที่สุดนะครับจาก paper นี้นะครับ เร็วที่สุดก็ถือว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าจะเป็นพวก AI ต่างๆนะครับ ก็กลายเป็นว่า fuzzy logic นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ตามมาด้วยนะครับ ถึงแม้จะเร็วนะครับ ก็ software complexity นะครับ ก็จะมีความซับซ้อนที่ค่อนข้างสูงนะครับ อย่าง optimal fuzzy ตรงนี้นะครับ ของผมจบแล้วครับสำหรับตัว